เคยเห็นภาพเหล่านี้ผ่านตากันมาบ้างไหมคะ หากใครเคยดูโดเรมอนหรืออ่านการ์ตูนญี่ปุ่น น่าจะรู้จักไทม์แคปซูลหรือแคปซูลกาลเวลากันนะคะ เมืองไทยเนี่ยไม่มีวัฒนธรรมการทำไทม์แคปซูล แต่ที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาทำแคปซูลกาลเวลาย้อนอดีตกันเป็นเรื่องเป็นราวเลยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พีชาจาก marumura และวาเจแปนนะคะ วันนี้เนี่ยจะมาชวนย้อนอดีตไปคุยกันเรื่อง ไทม์แคปซูล หรือแคปซูลกาลเวลาค่ะ ไทม์แคปซูลนะคะ เป็นวัฒนธรรมในโรงเรียนหลายๆแห่งในญี่ปุ่นนะคะ เป็นอีเวนท์ที่เอาแคปซูลหรือกล่องอะไรก็ได้ฝังลงในดิน ในกล่องนั้นเนี่ยก็จะบรรจุจดหมาย รูปถ่าย หรืออะไรก็ได้แล้วแต่จุดประสงค์ของอีเวนต์นั้นๆเลยค่ะ แคปซูลกาลเวลาเนี่ยเขาทำกันทั่วไปนะคะ เช่นทำกันในกลุ่มเพื่อนสนิทที่นัดกันทำ โรงเรียนญี่ปุ่นที่ทำให้เด็กก่อนจบการศึกษา ไปจนถึงองค์กรใหญ่ๆ ทำเนื่องในโอกาสสำคัญสำคัญนะคะ พอฝังดินไปแล้วเนี่ยก็อาจจะไปเปิดในอีก สิบ ปี ยี่สิบ ปี สามสิบ ปี ห้าสิบ ปี หรือแม้แต่ร้อยปีค่ะโรงเรียนประถมหลายๆแห่งในญี่ปุ่นเนี่ยก็จะมีกิจกรรมนี้นะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยจะทำกันก่อนน้องๆจบป หก ใส่ของแห่งความทรงจำลงไป แล้วก็จะกลับมาเปิดกันอีกทีในวันพิธีบรรลุนิติภาวะที่ทุกคนอายุ ยี่สิบ ปีนะคะ เพราะว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยเชื่อว่าวันบรรลุนิติภาวะคือวันที่เด็กก้าวข้ามวัยเด็กไปเป็นวัยผู้ใหญ่ค่ะ เด็กญี่ปุ่นเนี่ยจึงมักจะกลับมาเปิดไทม์แคปซูลร่วมกันกับเพื่อนๆอีกครั้งในวันพิธีบรรลุนิติภาวะนะคะไทม์แคปซูลจึงเป็นการบันทึกความทรงจำที่ทุกคนมีร่วมกันรูปแบบหนึ่งค่ะ ว่าเราเคยฝังไว้ที่สถานที่นั้น แชร์ความทรงจำที่อาจจะจางไปแล้วอีกครั้งร่วมกัน เมื่อเปิดไทม์แคปซูลอีกครั้ง ช่วงเวลาในอดีตก็หวนกลับมาอีกครั้งค่ะคราวนี้เรามาดูที่มาของวัฒนธรรมไทม์แคปซูลกันบ้างนะคะ วัฒนธรรมไทม์แคปซูลนะคะ มีที่มาจากงานโอซาก้าเอ็กซ์โปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ค่ะ มีบริษัทต่างๆทั่วโลกเนี่ยมาโชว์เทคโนโลยีที่ล้ำสมัยนะคะ และเพื่อเป็นที่ระลึกในงานนั้นก็มีการทำไทม์แคปซูลเอ็กซ์โปเจ็ดสิบ ไทม์แคปซูลนี้เนี่ยถูกฝังอยู่ในสวนที่ปราสาทโอซาก้านะคะ และมีกำหนดจะเปิดอีกครั้งใน หนึ่งร้อย ปีข้างหน้า ซึ่งก็ตรงกับปี สองพันเจ็ดสิบ ค่ะ และนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของวัฒนธรรมไทม์แคปซูลในญี่ปุ่นที่แพร่กระจายในวงกว้างในเวลาต่อมาค่ะ ไทม์แคปซูลเนี่ยเป็นเครื่องบันทึกความทรงจำที่หลายๆ ครั้งอดีตและความทรงจำของผู้ฝังไทม์แคปซูลเนี่ยก็มีเรื่องราวดีๆให้ผู้คนที่ได้ยินได้ฟังรู้สึก feel good กันไปตามๆกันนะคะ พี่ชาไปเจอเหตุการณ์หนึ่งค่ะ เป็นหนึ่งในเรื่องราวเกี่ยวกับไทม์แคปซูลที่ดังไปทั่วญี่ปุ่น และอยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังกันนะคะต้องเล่าก่อนนะคะว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยจะมีรายการหนึ่งที่ดังมากๆเลยชื่อว่ารายการทันเตไนท์สกู๊ปค่ะ ช่วงสุดท้ายของรายการเนี่ยจะเป็นคอนเซปต์ให้คนทางบ้านเขียนเรื่องที่ต้องการขอความช่วยเหลือเข้าไป ทีมงานจะคัดและจะช่วยให้คำขอนั้นเป็นจริงนะคะ อวตารยุกิซังเนี่ยเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่เขียนจดหมายเข้าไปที่รายการ เธอเล่าว่าเธอมีเพื่อนสนิทมากคนหนึ่งเป็นทั้งเพื่อน เป็นทั้งรุ่นพี่ที่ดูแลเธอมาตลอดนะคะ คนนี้เนี่ยชื่อว่าคันตะซังคันตะซังเนี่ยเสียชีวิตอย่างกระทันหันในวัย ยี่สิบสาม ปีเท่านั้นนะคะ ก่อนที่คันตะซังจะเสียชีวิตเนี่ยคันตะซังก็ได้ทวิตไว้ว่าได้ฝังไทม์แคปซูลสมัยเด็กๆไว้กับเพื่อนสมัยประถมสองลูก นัดกันว่าจะเปิดตอนอายุ ยี่สิบ นะคะ ยูกิซังเนี่ยก็เลยคุยกับเพื่อนสมัยประถมว่าอยากจะขุดเอาไทม์แคปซูลนี้เนี่ยขึ้นมา แต่ว่าขุดหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอค่ะ ยูกิซังก็เลยเขียนจดหมายเข้ามาอยากจะให้รายการ Night Scoop เนี่ยช่วยตามหาไทม์แคปซูลทั้งสองลูกนั้นให้หน่อยค่ะ รายการก็เลยส่งคนมาช่วยค่ะ หลังจากอธิบายภารกิจนี้ให้ครอบครัวฟังแล้วเนี่ยเพื่อนและครอบครัวของคันตะก็ร่วมใจกันขุดหาไทม์แคปซูลสองลูกนี้ในสวนหลังบ้านค่ะ หลังจากที่จินตนาการตำแหน่งของไทม์แคปซูลแล้วเนี่ยก็เริ่มลงมือขุดกันเลยนะคะ ฝนก็ตกทีมงานก็กางผ้าใบให้ ขุดไปขุดมาขุดไปขุดมา ในที่สุดก็เจอแคปซูลลูกแรกแล้วค่ะ เปิดออกมานะคะ ข้างในเป็นจดหมาย มีรูปมีของเล่นเล็กๆน้อยๆ จดหมายฉบับนั้นเนี่ยเป็นจดหมายที่คันตะเขียนถึงตัวเองในอีกสิบปีข้างหน้านะคะ ประโยคแรกเนี่ยเขาเขียนว่าอนาคตของผม ผมจะเป็นนักวิทยาศาสตร์ คุณแม่อ่านประโยคนี้นะคะ คุณแม่ก็อ่านต่อไม่ไหวเลยค่ะ เนื้อหาอื่นๆของจดหมายนะคะ เขียนถึงเพื่อนๆสนิททุกคน ตอนท้ายของจดหมายเนี่ย คันตะเขียนไว้ว่า ขอบคุณนะ ดีใจที่ได้เจอกันอีกครั้ง ตอนคุณแม่อ่านคุณแม่ก็ร้องไห้เลยนะคะ มันเหมือนกับว่าคันตะเนี่ยสื่อกับแม่ว่าดีใจที่ได้เจอกับทุกคนอีกครั้ง หลังจากเจอไทม์แคปซูลลูกแรกแล้วเนี่ย ก็เริ่มลงมือหาลูกที่สองต่อเลยนะคะ ฝนตกไม่หยุดขุดตั้งแต่ฟ้าสว่างจนฟ้ามืดแล้ว แต่ก็หาไม่พบนะคะ รายการเลยให้ยูกิซังตัดสินใจเลยว่าจะเอายังไงต่อ แต่ยูกิซังคงเห็นว่าทุกคนเนี่ยขุดกันทั้งสวนแล้วแต่ก็หาไม่เจอนะคะ เธอจึงบอกว่าให้หยุดการค้นหาแต่เพียงเท่านี้ เพราะทุกคนก็พยายามมากแล้ว การได้เจอไทม์แคปซูลหนึ่งลูก ได้อ่านจดหมายของคันตะ ก็เหมือนกับว่าทุกคนได้เจอคันตะอีกครั้งแล้ว ความรู้สึกเติมเต็มแล้วค่ะ และเรื่องที่เล่ามานะคะ ก็เป็นหนึ่งในเรื่องราวซึ้งๆของ Time Capsule อย่างไรก็ตามนะคะ แคปซูลสำหรับคนบางคนเนี่ยก็เป็นเรื่องเศร้าเล็กๆนะคะ อย่างเช่น หาไม่เจอบ้าง กลายเป็นปุ๋ยไปบ้าง น้ำเข้าของข้างในเสียหายบ้าง แล้วก็มีเคสแบบหาเจอนะคะ แต่ว่าเขียนจดหมายถึงตัวเองไว้ว่า อยากจะทำอะไรในอนาคต แต่สิ่งที่เขียนไว้เนี่ยไม่เป็นจริงสักอย่างเลยค่ะ ปัจจุบันเนี่ยก็ยังมีโรงเรียนหลายๆแห่งที่ให้ฝังไทม์แคปซูลอยู่ แต่ว่ายุคสมัยเปลี่ยนไปนะคะ คนที่อยู่ในเมืองอาจจะเจอปัญหาหาที่ฝังยาก ไม่มีที่ดินเป็นของตัวเองนะคะ ที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็เลยมีบริการผุดขึ้นมาเป็นบริการชื่อว่าไปรษณีย์ไทม์แคปซูลนะคะ เป็นบริการที่รับเก็บสิ่งของเพื่อทำไทม์แคปซูลนะคะมีหลายๆบริษัทอยู่เหมือนกัน ส่วนใหญ่เนี่ยจะรับเก็บเต็มที่ที่ สิบ ปีนะคะ บริการนี้เนี่ยเขาก็จะเก็บของของคุณไว้ แล้วก็จะส่งให้เมื่อครบกำหนดตามแผนที่เราต้องการนะคะ ส่วนราคาเนี่ยจะแพงหรือไม่แพงมันขึ้นอยู่กับน้ำหนักของสิ่งของ แล้วก็ระยะเวลาที่เราต้องการเก็บนะคะ หากเราไม่อยากเสียเงินเนี่ยก็สามารถซื้อกระป๋องเล็กๆนะคะ แล้วก็ใส่ของเข้าไป เขียนไว้ว่าจะมาเปิดอีกทีเมื่อไหร่ เช่น หากเราอยากทำ Time Capsule สิบ ปีนะคะ ก็เขียนไว้เลยว่าจะเปิดเมื่อไหร่ แล้วระหว่างนี้เนี่ยก็เก็บลืมไปเลยค่ะ การเปิด Time Capsule หลังจากที่เราโตเป็นผู้ใหญ่แล้วเนี่ย มันก็จะมีความตื่นเต้นที่พรั่งพรูออกมาจาก Time Capsule นะคะ โมเมนต์เวลาที่เราตระหนักแล้วว่าวัยเด็กของเรา พ่อแม่ของเราณเวลานั้นๆในอดีตไม่มีวันหวนกลับมาอีกแล้ว แต่มันถูกเก็บไว้ไม่เปลี่ยนแปลงใน Time Capsule ค่ะ Time Capsule ยังหยิบยื่นโอกาสและเวลาให้เราเจอตัวเองในวัยเด็กอีกครั้ง เผชิญหน้ากับตัวเองในวัยเด็กว่าเราโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดี ไม่ต้องอายเด็กคนนั้นใช่ไหม ให้เราได้ทบทวนชีวิตตัวเองอีกครั้ง ว่าเราได้ทำในสิ่งที่เคยวาดฝันไว้หรือเปล่า ว่าเราเติบโตมากขึ้นขนาดไหน หรือเราอาจจะได้พบอะไรที่หลงลืมไปก็ได้นะคะ ถ้าใครที่ฟังคลิปนี้แล้วชอบ พี่ก็อยากจะให้ลองทำ Time Capsule แห่งกาลเวลาเพื่อดื่มด่ำกับความทรงจำในอดีตดูนะคะ และสำหรับวันนี้พี่ชาก็ขอลาไปก่อนและเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ